สวัสดีครับยามเที่ยงๆเนาะมาหาแนวอยู่แนวกินกันพ่อแม่พี่น้องพาเข้าครัวคือเก่า ไปติดตามกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีสบายดียามเที่ยงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องของไป เข้าครัวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มาทำอาหารเที่ยงกัน ได้เมนูอย่างนี้เนาะตอนนี้
กะเพราหมูไข่ดาวจ้า
กะเพราหมูไข่ดาวกับแม่ครัวคนเก่าคนเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็
เสียงมันที่ห้าจะนอน
กับข้าวกะเพราหมูกรอบเนาะใส่ผัดใส่คะน้าพ่อแม่พี่น้อง คะน้าหมูกรอบ
พี่ถามว่าห่อเท่าไหร่ขนมเนี่ย
ข้าวสวยฮ้อนๆเนาะ อ๋อพี่เชฟได้หยังกินเนี่ยพี่เชฟมาเนี่ย ฮะ
ผัดไทยผัดไทย
ผัดไทย ผัดไทย ปลาหมึกเนาะเพิ่นกินกุ้งบ่ได้พี่เชฟเพิ่น นะ
มามาครับแซ่บๆน้ำกัน
พักเที่ยงช่วงพักเที่ยงช่วงอันนี้
50แล้ว
ไว้พี่เชฟเพิ่นพอได้เฮ็ดนั่นดนแล้วเดี๋ยวนี้กับเขา เดี๋ยวรอวันอาทิตย์เนาะ ซื้อไก่มาให้พี่เชฟเพิ่นย่าง ย่างไก่บ้าน
ผู้บ่าวผู้บ่าว
ผู้บ่าวเพิ่นได้หยังกินนี่นะฮะ เมนูหยังเนี่ยกะเพรารวม โอ้ยฝนน่ะ ใส่กะเพรารวมเมื่อนี้ฝนตกนะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศฝนตก กำลัง เฮ็ดไข่ดาวเลยเนาะ ไข่ดาวไข่ดาวพ่อแม่พี่น้อง ง่ายๆ ไข่ดาวกรอบๆ เอ้ยน้ำ สบาย ข้าวไข่เจียวเนาะข้าวไข่เจียวง่ายๆนี่ก็แซ่บคือกัน เมนูง่ายๆเร็วๆรวดเร็ว หอมๆไข่เจียว
ขวดเดียว
ใช่ข้าวเท่าไหร่
25
ข้าว25 35